นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Free Fire กับช่อง KORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างห้องหนึ่งหนึ่งแบบไอวอลไม่จำกัดนะครับผม อ่ะหรือหลายๆคนที่เขาดวลกันเนาะสำหรับคนเก่งๆนะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับ ทางเกม Free Fire นะครับผมก็มีบัตรสร้างห้องมาแจกเนาะอ่ะสำหรับกิจกรรมนะครับเนี่ยครับเก้าวันนี้เนาะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไปที่ภารกิจรายวันนะครับผมอ่า ถ้าเราเข้าเช็คอินหนึ่งวันนะครับผมเราจะได้บัตรสร้างห้องหนึ่งใบนะครับถ้าเราเช็คอินสองวัน เราก็ได้บัตรสร้างห้องสองใบนะครับอ่ะสำหรับ โปรโมชั่นดีๆช่วงนี้เนาะก็เข้ามารับกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปสร้างห้องกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนจะไปสร้างห้องนะครับก็ฝากน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ เราเข้ามาที่โหมดนะครับผม อ่า ให้เรานะครับเลือกที่นะครับตรงรูปสี่เหลี่ยมๆเล็กตรงข้างฟรีสไตล์นะครับผมอ่าที่ผมวงไว้เลยนะครับกดเข้าไปเลยครับ อ่าให้ทุกคนกดคำว่าสร้างห้องเลยครับ อ่ามันก็จะมาหน้านี้เนาะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับใส่รหัสผ่านนะครับผม อ่า ใส่รหัสผ่านไปนะครับเพื่อไม่ให้คนที่เราไม่รู้จักนะครับมาเล่นกับเราเนาะ ใส่สักห้าหกตัวก็ได้นะครับ ถ้าใส่เสร็จแล้วนะครับผม อ่า ให้เรามาเลือกโหมดนะครับ สำหรับโหมดนะครับผมให้เลือกไปที่ สี่ วี สี่ นะครับผม อ่า ต่อไปนะครับให้มันเลือกแผนที่นะครับแล้วแต่น้องๆคนไหนนะจะเลือกเล่นแผนที่ไหนนะครับผมมันก็จะมีเกาะสวรรค์แดนชละบาปแล้วก็เกาะสวรรค์ใหม่นะครับ สำหรับโหมดทีมนะครับผมอ่า แล้วแต่น้องๆจะเล่นเลยนะครับถ้าน้องๆจะหนึ่งหนึ่งก็เลือกที่โซโล่นะครับผม ถ้าน้องๆมีเพื่อนมาเล่นจะเล่นคู่ หรือ สองหนึ่ง ก็เลือกคู่ก็ได้นะครับ อ่าถ้าใครอยาก สี่หนึ่ง สามหนึ่ง หรือ สองสอง สามสาม ก็เลือกโหมดทีมนะครับผม อ่า สำหรับหน้านี้ก็ปรับเพียงเท่านี้นะครับอ่าเรามาที่เกมครับผม สำหรับเกมนะครับมันก็จะเปลี่ยนมาใหม่นิดนึงต่างจากก่อนๆนะครับผมอ่าอันแรกนะครับที่เราเลือกนี่ครับ ถ้าเราเลือกอันแรกนะครับผม ถ้าเราเข้าไปดูมันจะไม่มี Desert นะครับผมจะไม่มีปืน Desert เนาะถ้าเราเลือกการแข่งขัน นี่ครับ มันจะมี Desert นะครับผม อ่าส่วนมากเขาจะเรียกการแข่งขันนะครับ เพราะว่าเขาจะเล่น Desert กันเยอะ อ่าผมแนะนำให้เลือกการแข่งขันนะครับผม อ่า แล้วเราก็มาปรับรอบครับผม รอบนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นนานนะครับผม เลือกไว้ที่ สิบสาม รอบนะครับ ถึงจะเล่นเล่นนานเนาะ อ่า ถ้าเราเลือกรอบแล้วนะครับ ต่อไปเรามาเปลี่ยนเงินเริ่มต้นนะครับผม เงินเริ่มต้นนะครับ ให้เราเลือกไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม จะเป็น ที่คนเล่นเยอะมากเลยนะครับสำหรับเงินเริ่มต้นนะครับผม เราไปเลือกไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ใครนะครับอยากตั้งไอวอลไม่จำกัดเนาะ หรือไม่จำกัดกระสุนนั่นเองนะครับผม ตั้งไอวอลยิงตั้งไอวอลยิงตั้งไอวอลนะครับผม อ่ะให้เราเลือกมาที่โหมดจำกัดกระสุนนะครับผมนี่ครับ อ่ะให้เรามาติ๊กฝั่งที่ไม่ใช่เลยนะครับผม ติ๊กฝั่งที่ไม่ใช่เลยนะครับ อ่ะ ถ้าน้องๆปรับตามที่ผมบอกแล้วนะครับผม อ่ะ ก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ สำหรับการสร้างห้อง หนึ่งหนึ่ง หรือโหมดทีมโหมดคู่ก็ได้นะครับผม อ่า ตามที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่น หนึ่งหนึ่ง ก็เลือกโซโล่ ถ้าใครอยากเล่น สองหนึ่ง สามหนึ่ง ก็เลือกโหมดคู่โหมดทีมไปนะครับผม อ่า สำหรับการสร้างห้อง หนึ่งหนึ่ง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ผมก็จะมาตอบอีกทีเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ช่องผมก็มีมาบอกเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม เจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
Not the thermometer, bitch.